สวัสดีค่ะพันไม้ราคาถูกหลากหลายพันธุ์ที่ไร่จอมแสงนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาใส่ปุ๋ยต้นน้อยหน่านะคะ หลังจากที่เราห่อฝ้ายเขียวเกษตรห่อน้อยหน่าฝ้ายเขียวเกษตรสองเมื่อวานก็พาเพื่อนๆมาดูการห่อแล้วนะคะ วันนี้จังหวะฝนตกพอดีเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ปุ๋ยต้นน้อยหน่านะคะ ใส่ปุ๋ยต้นน้อยหน่าก็คือเราก็จะใส่แบบให้ห่างจากโคนต้น ประมาณสักศอกหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ ปุ๋ยเราก็ใส่ไม่เยอะหรอกค่ะ เพราะว่าถ้าเราใส่เยอะกว่านี้ ต้นไม้กินไม่ทันมันก็จะเป็นอาหารหญ้านะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆคะเอ่อการที่เราห่อน้อยหน่าเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นผลดีที่จะทำให้ผิวน้อยหน่าสวย แล้วก็ป้องกันอ่าแมลงด้วยนะคะ เพื่อนๆเข้ามาดูนะคะ เพื่อนๆมาดูนะคะ ดอกที่เราตัดแต่งกระโดงไว้เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เริ่มออกเริ่มติด เริ่มติดใบติดดอกแล้วนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ หลังจากที่เราแต่งเนี่ยค่ะน้อยหน่าลูกดำๆเล็ก ๆ อย่างเงี้ยเราก็เด็ดทิ้งนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะไอเนี่ยค่ะ กระโดงที่เราแต่งเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ใบมันออกแล้วนะคะ เพื่อนๆนี่ก็จะเป็นรุ่นที่สองนะคะเอ่อที่เราห่อไว้เนี่ยค่ะ จะเป็นรุ่นแรกนะคะ เพื่อนๆประมาณกลางเดือนกรกฎาเนี่ยค่ะ เราก็จะเราก็จะเก็บผลผลิตได้แล้วนะคะ เพื่อนๆน้อยหน่าเนี่ยเป็นพืชที่ทนแล้งนะคะ เพื่อนๆไม่ว่าสภาพอากาศเป็นยังไงเนี่ยออกดอกออกผลให้เรานะคะ แล้วก็เพื่อนๆสมาชิกท่านไหนสนใจต้นพันธุ์ก็ อ่าทักแชทมาหาแม่ค้าได้นะคะอ่าเบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า สี่ สี่ สอง ศูนย์ หก พี่ตรีไร่จอมแสงอ่าที่ไร่ของเราจำหน่ายด้วยหนาทุกสายพันธุ์เลยนะคะเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ